ช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับมาพูดถึงแอฟทักษอรฮะที่ล่าสุดนั้นเธอปรากฏตัวในละครเรื่องสงครามสมรสครับละครเกี่ยวกับครอบครัวครับที่เธอนั้นปฏิเสธที่จะเล่นมาโดยตลอดครับเป็นยังไงบ้างติดตามดีกว่าครับบอกเลยว่าแซ่บมากฮะ เรียกว่าแค่แว็บแรกนะครับก็ทำสะเทือนทั้งวงการครับประเดิมด้วยความแซ่บด้วยฉากแอฟทักษอรจากสาวหวานยอมสลัดลุครับบทเมียหลวงกระโดดถีบกลางงานแต่งชี้หน้าด่าว่าหน้าด้านปรากฏในตัวอย่างแรกของสงครามสมรสละครฟอร์มยักษ์ของทางช่องวันครับของผู้จัดมากฝีมือที่เคยรับรางวัลมาแล้วไม่ว่าจะเป็นวันทองใต้ล่าเมีย สองพันสิบแปด และก็ล่านั่นเองครับโดยละครเรื่องสงครามสมรสนั้นนะฮะถูกถ่ายทอดรูปแบบบทแสดงจากงานเขียนเรื่องคดีรักร้างครับที่คว้ารางวัลมาแล้วที่มีกลวิธีการเขียนวางบทที่น่าติดตามจากเหตุการณ์จริงที่เห็นจนชินตาถูกบอกเล่าผ่านมุมมองด้วยความจริงเรื่องราวเมียหลวงเมียน้อยที่ผู้หญิงไทยนั้นต้องเผชิญและเลือกการฟ้องหย่าหรือฟ้องมือที่สามเรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะฮะนำแสดงโดยแอฟทักษอรครับชาคริตแย้มนามตรีพรพัฒน์มายลลพัฒน์เป้ยปานวาดแอนอลิชาน้องเจ้าคุณน้องมะลิซึ่งกำกับการแสดงโดยสันสีแก้วหล่อนั่นเองครับ